นี้ไม่อยากให้พลาดกัน โมเมนต์ประวัติศาสตร์ แมนยูชนะนิวคาสเซิล2-0 พวกเราได้เป็นแชมป์คาราบาวคัพปี 2023 ประวัติศาสตร์ต้องจารึก ส่วนบีบีถามว่าตอนรับถ้วยเขาเปิดเพลงอะไร เขามีรับกัน 2 ครั้ง อันนี้เป็นรอบแรก ลองย้อนกลับไปฟังกันได้เลย มีความสุขกับช่วงเวลาดีๆ แบบนี้กันครับ อัดอั้นกันมานาน จังหวะก่อนที่นักเตะจะชูถ้วย ทุกคนจะหันไปมองหน้าจอ แล้วก็ร้องขึ้นมาแบบนี้ เลยยาวมาถึงการชูถ้วยตรงนี้ด้วยครับ โอ้โห มีความสุขมากมาย กระโดดโลดเต้นกันเต็มที่ ไม่ต้องถามว่า PM เป็นยังไง เก็บทรงไม่อยู่เลยครับ บอสเราพอรับถ้วยเป็นทางการเสร็จก็เดินไปเลยครับ สงสัยกลัวจะโดนลูกทีมโยนขึ้นฟ้าครับ ดาโลลูกนี้มันจริงๆ เจ้าหนูกานาโช โอ้โห วิ่งเล่นเหมือนอยู่ในสนามเด็กเล่นเลยครับ DKR แรชฟอร์ดยืนคุยกันสักพัก มีความสุขจริงๆ ทุกคนยิ้มกันหมด แฟนๆ ตะโกนเชียร์ The Butcher กันใหญ่เลยครับ ซานโชและ Personal Coach ของเขา คนนี้ใช่โค้ชส่วนตัวไหมครับ แฟนๆ ซานโชบอกหน่อยซาบิเซอร์ย้ายมาก็ได้ชูถ้วยเลยครับ ดีใจด้วยบรูโน่ ดาโล Portuguese Connection แฟนๆ เจ้าหนูกานาโชเยอะนะครับ ให้ดู 2 ทีเลย ช่วงเวลาประวัติศาสตร์แบบนี้แมนยูชนะนิวคาสเซิล 2-0 ได้แชมป์คาราบาวครับ BM ดีใจมากๆ แล้วก็ดีใจที่สามารถเก็บภาพสวยๆ มาฝากบีบีทุกคน BM ขอเซฟภาพเก็บไว้ในความทรงจำครับ